ตอนนี้ปล่อยให้พวกมืดมันใช้กันวะ
现在就放着让那些黑暗的先受业受罪吧，
หวงกันไปหวงกันมาระแวงกันไประวังกันมา
舍不得呀，就是那种谨慎啊，
พวกมืด
小心啊，
จิตไม่เปิด
恐慌啊，心不打开，
ดอกบัวไม่บาน
荷花不绽放，
ดอกบัวหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
是不是荷花都不知道？
ดอกบัวไม่บาน
荷花没开，
ดอกบัวหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
不知道是否是荷花。僵硬在
มืด สรรพสัตว์
受众生啊，
เดรัจฉานภูมินรกภูมิเดรัจฉานภูมิเปรตสุรกายเลื่อนภพเลื่อนภูมิมาเป็นมนุษย์
畜生道啊，地狱道啊，恶鬼道啊，他这些提升要升为人类层，
มันก็เลยเป็นมนุษย์แบบเดรัจฉานเป็นมนุษย์แบบเปรตเป็นมนุษย์แบบสุรกายเป็นมนุษย์แบบสัตว์นรก
所以他就是有这种恶鬼性的畜生道的这种习性附在
ถ้ามนุษย์นั้นมาจากเทวดามาจากเทพมาจากพรหมมาจากเทวดา
人身，就有一些，这也是从这些天众啊，然后高维次的来，
มันก็มนุษย์แบบเทวดา
然后就附体在人身上，然后这个人也是显现为比较
มนุษย์แบบเทพมนุษย์แบบพรหม แต่ถ้ามนุษย์นั้นมันมาจากอบายภูมิเยอะ
天啊，修道啊。
มาจากเดรัจฉานเยอะท่านให้บารมีไปมันก็เลื่อนภูมิขึ้นมาเปลี่ยนภูมิ
但是如果就是像畜生道、恶鬼道得到诸佛世尊他们的功德和福果，要升了维空间，
มาจากสัตว์นรกเยอะ มันก็ยังนั่นแหละสุรกายเยอะเปรตเยอะมาเป็นมนุษย์
成到了这些人类层次，那他这个人生，那还是为
มันก็ยังเป็นมนุษย์นิสัยเดรัจฉานอยู่ นิสัยเปรตอยู่
恶鬼的、
นิสัยสุรกายอยู่นิสัยสัตว์นรกอยู่มนุษย์แบบนิสัยสัตว์นรก
鬼的阿修罗呀、恶鬼道啊的习性，他就
นิสัยเปรต เอาอย่างเดียว
在这个人的身
นิสัยสุรกาย
就是要嘛，贪
หลงอย่างเดียวหลงการเป็นการอยู่อย่างเดียว
就是迷雾
นิสัยเดรัจฉาน
在生活里面
หลงมันทุกสิ่งหลงมันทุกอย่าง
遇到的习性，沉迷于一切。
มนุษย์เปรต มนุษย์เดรัจฉาน
以
มนุษย์อสุรกายมนุษย์สัตว์นรก
恶鬼这种存在人身上，
ก็มันมาจากภูมิเหล่านั้นให้บารมีไปแผ่บารมีไปบารมีก็เลื่อนชั้นเลื่อนภูมิให้
畜生道，他们道就是得到了
แต่นิสัยมันไม่โดนล้างนึกออกไหม
功德，让他们绕到
นิสัยมันไม่ได้ถูกล้างมันต้องมาสัจธรรมอีก
维度空间，但是他们的习性没有得到清洗，所以
ได้ดีเพราะบารมีแผ่ให้อะไรให้ก็เลื่อนชั้นเลื่อนภูมิแต่นิสัยไม่ล้าง
得到功德，
ไม่ล้างนิสัย
要升了维度空间，
ยังนิสัยเดิมๆ
但是没有清除习性，
มันเยอะอ่ะ
还是一切的本
ใจดีของโพธิสัตว์ใจดีของมหาโพธิสัตว์
因为好心的菩萨，
ใจกรุณาใจเมตตาของมหาโพธิสัตว์ของมหาบารมี
好心的善心的
แผ่ลงไปมันก็เลยเปลี่ยนพอเปลี่ยนภูมิเร็วขึ้น
菩萨太多了，大家全部上去把这个福报这样释放出去，那这些作为次的，他就
เลื่อนชั้นเลื่อนภูมิเร็ว แต่ว่านิสัยมันก็ยัง เลวเหมือนเดิม
很快速的得到了生的提升为次空间，
เลื่อนภพเลื่อนภูมิเร็ว
这些来的败坏。
แต่นิสัยก็เลวเหมือนเดิม
维次空间转换的快了，但是习性还是很坏，像这个不能
เยอะ พอได้มาเป็นใหญ่ได้มาเป็นโตได้มาเป็นผู้นำผู้อะไรในโลกในสังคมก็นำแบบเลวๆนำแบบสัตว์นรกนำแบบเปรตนำแบบสุรกายนำแบบสัตว์เดรัจฉานนำ
得到了权力啊、权势啊，在这个社会就是那种很败坏用道、道啊、道，就是这种的
ไม่ได้มีความสว่างไสว
来去指引，用那种格局来指引，都没有光明性的这种指引，
เยอะ
那种太多了。
จ้องจะทะเลาะกันอยู่นั่นจ้องจะขัดแย้งกันอยู่นั่น
去
จ้องที่จะแข่งกันเอาแข่งกันกอบโกยอยู่นั่น
竞争啊、炫耀啊，
หมกมุ่นกับการเป็นการอยู่อยู่นั่นยึดติดกับการเป็นการอยู่อยู่นั่นเห็นแก่อยู่เห็นแก่ยึดเห็นแก่กินดีอยู่ดีอยู่นั่น
生活上的方式上，吃得好、住得好啊，
เห็นกับความสุขความสบายเป็นของไม่จริงอยู่นั่น
为重啊，幸福啊、享乐啊、快乐啊，就化为重点啊，那些暂时性的虚构假象的这种。
ยังไงน่ะ บางพวกเนี่ยมันไม่ใช่ดอกบัว
有一些它不是
ในโคลนตมนะ พี่หยง
荷花，
มันดอกบัวใต้คอนกรีตเลย
它就是在那个淤泥下的那种，
ยิ่งกว่าโคลนตมอีก
就是
จากโคลนตมยังโผล่ขึ้นง่าย แต่บางพวกนี่มันดอกบัวใต้คอนกรีตน่ะ ใต้คอนกรีตคอนกรีตซีเมนต์ซีเมนต์ ปูนซีเมนต์ที่ก็เทคอนกรีตในพื้นเนี่ยนั่นน่ะ
有一些它就是在那个水泥地下的种子啊，那个荷花种，就是
ดอกบัวใต้พื้นซีเมนต์ใต้พื้นคอนกรีต
被压得很实，这种就是那种种子荷花的，
ตอกย้ำด้วยความหลงอยู่นั่น
不断的在加剧
หลงอยู่หลงมีหลงเป็นหลงอยู่หลงมีหลงเป็นอยู่นั่น
生活方式谋生，拥有的成为。